ใครเทน้ำ เฮียแซวใครเท
เจ้า
เจ้าเจ้า ใครเทน้ำ เฮียแซว ใครเทน้ำ
เจ้า
เจ้าเจ้า
ไม่เอา
ใครเท
เจ้าเจ้า
เฮียแซว
ไม่ใช่เจ้า
ใครเท
เจ้า
มาตรงนี้ มาตรงนี้ มายืน ไหนตอบมาสิ ใครเอาน้ำเทตรงนี้
เจ้า
เจ้าเจ้าเทเหรอ
เจ้าเจ้ามาเจ้าเจ้าเทเจ้าเทเจ้าเจ้าเท
ใครเท
เจ้า
ใครเท ใครเท ใครเท
นี่จะมานี่หนึ่ง
ใครเป็นคนเทน้ำ
เจ้าเจ้ามัม
ใครนะ
เจ้าวิจะมา
เฮียแซว
เจ้าเจ้าดู
ใครเทน้ำ
เจ้าเจ้า
เจ้าเจ้าเทน้ำเหรอ
เจ้าเจ้ามัม
เจ้าเจ้าเทน้ำเหรอ
เจ้าเจ้ามัม
ใครเท
เจ้าเจ้าเจ้ามัม
เจ้าเจ้าใช่ไหม
นี่นี่นี่เจ้า
เจ้าเจ้าเทใช่ไหม ไหนเอาไม้มาสิ ใครเทน้ำ ตอบมาม้าสิ ใครเท
เจ้า
เจ้าเจ้าเทน้ำทำไม
ไม่เอา
หนูเทน้ำทำไม เจ้าเจ้า เอาไม้มาสิ อ่ะโอเค เจ้าเจ้าเป็นคนเท เอาไม้มาตีเจ้าเจ้าหน่อย
โอเค
มา เจ้าเจ้าเท เจ้าเจ้าเทน้ำ
ไม่เอา
เจ้าเจ้าเป็นคนเทน้ำ
เจ้าเจ้า
ของเจ้าเจ้า แล้วเจ้าเจ้าเทน้ำทำไม ใครเท
เจ้าเจ้า
เฮียแซว
เจ้าเจ้าเท
เฮียแซว
เจ้า
เจ้าเจ้าเทน้ำใช่ไหม
เจ้าเจ้าเจ้าเทน้ำ เจ้าเจ้า
มาทั้งคู่เลย ตีทั้งคู่เลย ใครเป็นคนเทน้ำ
เจ้าเจ้า
มาเจ้าเจ้าโดนตี
ไม่เอา
เจ้าเจ้าเทน้ำทำไม หนูเทน้ำทำไม เทน้ำใช่ไหม
เจ้าเจ้า
อันนี้เจ้าก็ต้องโดนตี
เจ้าเจ้า
เจ้าเจ้าอะไร
เจ้าเจ้า
เจ้าเจ้า ใครเทน้ำล่ะ
เจ้าเจ้า
เจ้าเจ้าเทน้ำทำไม
ไม่เอา
ใครเท
เจ้าเจ้ามัม
เฮียแซวเท โอเค เจ้าเจ้าไม่โกหกหรอก เฮียแซวโกหกมามะ เฮียแซวมานี่
เจ้าจู
เจ้าเจ้าไม่ได้เท มาม่าเห็นเฮียแซวเท ใช่ไหม
เจ้าเล่น
ใครเป็นคนเทครับ
เจ้าเจ้า
มาม่าเห็นเฮียแซวเป็นคนเท เฮียแซวเทใช่ไหม เฮียแซว หนูเทน้ำใช่ไหมครับ
เจ้าเจ้าจู
ใครเป็นคนเทน้ำ
เจ้าเจ้า
แต่มาม่าเห็นว่าหนูเป็นคนเท หนูมาหามาม่าสิ มานี่มา มานี่ มาใกล้ๆ มาหามาม่าเร็ว ใกล้ๆ อ่ะ มาม่าไม่ตี มาม่าถามก่อน ใครเป็นคนเทน้ำ
เจ้า
ใครเป็นคนเอาน้ำแก้วมาเท
เจ้า
แซลมอนใช่ไหม ใช่ไหมครับ
ใช่
หนูเททำไมลูก
มาไม่ตี
เออ มาไม่ตี แต่หนูเป็นคนเทใช่ไหม ใช่ไหมลูก
ใช่
น้องได้เทไหม
น้องได้เท
น้องได้เทไหม
น้องได้เท
น้องเอาน้ำมาเทไหม
ใช่
แล้วหนูได้เทไหม
หนูได้เท
แล้วสรุปใครเป็นคนเท
เจ้า
อ้าว แล้วไหนหนูบอกว่าหนูเป็นคนเท เฮียแซว อ่ะ ถ้าไม่ตอบล่ะ มาม่าตีหนูนะ
ฮะ
ใครเป็นคนเทน้ำ
เจ้า
อ้าว ไหนหนูบอกว่าหนูเป็นคนเท เฮียแซว เฮียแซวเทใช่ไหมลูก ได้ตีจริงๆ คราวนี้แหละ
ไม่เอา
ใครเทน้ำครับ
เจ้า